The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกเป็นชาวอยุธยามาโดยกำเนิด ฐานะทางบ้านถึงจะไม่รวยแต่ก็ไม่ได้ขัดสนอะไร สมัยที่ลูกเรียนอยู่ชั้นมัธยม มีเพื่อนชายในห้องคนหนึ่ง มักจะคอยล้อและแกล้งลูกอยู่เสมอ ลูกจึงจำเขาได้แม่น หลังจากเรียนจบมัธยมแล้ว ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเรียนต่อ ลูกก็ไม่ได้พบเขาอีกเลย จนลูกเรียนจบพยาบาลกลับมาที่บ้าน ก็ได้พบกับเพื่อนคนนั้นอีกครั้ง เขาเล่าว่าเขาไปเรียนวิศวะช่างยนต์ แล้วก็ได้ทุนจะไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ก็ต้องสละสิทธิ์ไปเพราะที่บ้าน ซึ่งทำธุรกิจขายยาเกิดวิกฤตใหญ่ เป็นหนี้จำนวนมากถึง10 ล้านบาท แล้วก็มีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน พี่น้องก็หนีหมดไม่มีใครรับผิดชอบ เขาจึงอาสามารับภาระหนี้สินทั้งหมดแทนพ่อ ซึ่งในตอนนั้นเขาอายุเพียง22 ปี พอเขาลำพึงอย่างนั้นลูกก็สงสารเขามาก เลยคอยเป็นเพื่อนปรับทุกข์ให้ ปรับกันไปปรับกันมาประมาณ2 เดือน เขาก็บอกในสิ่งที่ลูกไม่คาดฝัน คือเขาก็เลยขอลูกแต่งงาน ลูกก็อึ้งไปเลยเอ๊ะมันคนละเรื่องกันแล้วนี่ เพราะว่ากำลังจะช่วยแก้ปัญหาเขา ลูกก็คิดว่าเขามีปัญหาเร่งด่วนต้องแก้ไขนะ แล้วก็ไม่อยากครอบครัวเขาเดือดร้อนด้วย ลูกเลยตอบไปว่า โอเคเราจึงแต่งงานกัน โอ้โหนางเอกพระเอกนี่ผูก <laughs> หลังจากนั้นลูกก็เข้ามาอยู่ที่บ้านสามี แล้วก็ลาออกจากงานพยาบาล มาช่วยขายยา ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของตระกูลสามี เราก็ช่วยกันขายยาอย่างขยันขันแข็ง ร้านขายยาเราขายดีมาก ดีก็จนกระทั่งบางวันแทบจะไม่ได้ทานข้าวเลย ใครมาซื้อยาลูกก็จะคอยแนะนำเรื่องยาและการดูแลสุขภาพให้เขาด้วยความจริงใจ ลูกคิดแต่เพียงว่าอยากให้เขาหายป่วยแค่นั้นแหละลูกก็ดีใจแล้วได้บุญแล้ว ใครไม่มีเงินมาซื้อยาก็ไม่คิดสตังค์เอาไปเลย ถือว่าช่วยกันไปเพราะว่าเขากำลังทุกข์ โดยเฉพาะถ้าเป็นพระลูกก็จะกราบถวายตลอดมา จนผ่านไปประมาณ10 ปีเราก็ใช้หนี้จนหมด เห็นไหมจ๊ะ ฐานะทางบ้านก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆจนปัจจุบันมีบ้าน4 หลัง มีรถ4 คัน เมื่อตายไปนี่สามีลูกเนี่ยเครียดมากเพราะต้องขึ้นลงขึ้นศาลบ่อย แล้วไม่มีพี่น้องคนอื่นของสามีช่วยเหลือเลยสักคน ทั้งหนี้ที่เกิดมาสามีไม่ได้ก่อขึ้นเอง แต่เป็นเพราะวิชาคนโตของสามีและภรรยาเขาทำขึ้น และด้วยความที่สามีเป็นคนใจกว้างชอบเข้าสังคมรักพวกพ้อง เพื่อนๆก็มักจะชวนไปดื่มเหล้านี่เห็นไหมจ๊ะ ดื่มมากเข้าบ่อยๆจนติด เห็นไหมติด ติดแล้วก็ติดมาก ติดมากจนแทบจะดื่มแทนน้ำไปเลยทีเดียว ที่เท้ากระป๋องเบียร์ที่ดื่มไปกองรวมกันก็น่าจะพอสร้างตึก2 ชั้นได้เลยค่ะ พอติดเบียร์มากๆเข้านิสัยใจคอสามีก็เปลี่ยนไป ศีลห้าก็ผิดทุกข้อเลย จาก คนที่เคยเป็นคนใจดีก็กลายเป็นคนขี้โมโห ชอบบน ชอบว่า ขัดคอกับตัวลูกตลอดเลยเอาละสินี่แม่น้ำเมาน้ำเปลี่ยนนิสัยดีๆเป็นนิสัยที่เสียเนี่ย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เป็น หลังจากติดเหล้าอย่างหนัก สามีของลูกก็เริ่มป่วยบ่อยๆจากพิษสุรา จนหมอสั่งห้ามดื่มสุราอีก เขาก็ไม่ฟัง ยังคงดื่มต่อไป จนวันหนึ่งขณะที่เขานอนดูโทรทัศน์อยู่เขาก็หลับไปเลย แล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีก ลูกพาไปส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่า เขาเสียชีวิตแล้วรวมอายุได้51ปี ตัวลูกเอง เมื่ออายุประมาณ26ปี ตอนนั้นแต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูก แล้วก็ยังไม่ได้เข้าวัดพระธรรมกาย ครั้งหนึ่งลูกเคยไปประชุมและพักค้างที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โรงแรมมีหลายชั้น ลูกพักอยู่ชั้น2โดยพักอยู่คนเดียว ตอนประมาณ5 ทุ่มกว่าๆรู้สึกเพลียมากก็ได้ล้มตัวลงนอน ขณะที่กำลังรู้สึกเคลิ้มๆอยู่นั้น ลูก ก็ต้องตกตะลึง ตาลืมขึ้นหนึ่งที ลูกเห็นเปรต2ตัว ทะลุจากผนังกำแพงห้อง แต่มาครึ่งตัว คือ จากหัวถึงเอวอยู่ที่ห้องลูก ส่วนขาคงจะอยู่ นอกกำแพงชั้นล่าง ด้านนอกของโรงแรม ตัวเนี่ยน่าจะสูงประมาณ20 เมตร รูปร่างหน้าตาผิวหนังเหี่ยวย่น ขาวซีด ตาลึก เนื้อตัวขาดกระรุ่งกระริ่ง ดูไม่ออกเป็นหญิงหรือชาย โค้งตัวมองดูลูกด้วยแววตาที่เศร้าๆเขาพูดเหมือนวิงวอนให้ช่วย แต่ลูกก็ไม่ได้ยินที่เขาพูดเลย หัวเขาก็ส่ายเอนไปมา ลูกเห็นอย่างนี้ประมาณ15 นาที เปรต2ตัวนั้นก็หายไป หลังจากนั้นลูกก็รู้สึกโอ้ยเพลียมาก คืนนั้นนึกถึงพระได้ทั้งคืน ขณะที่กำลังเคลิ้มอยู่นั้น รู้สึกว่าเหมือนมีคน เดินเข้ามา จนชิดเตียงที่ลูกนอนอยู่ ลูกลืมตาไหม ไม่ได้ลืมตา แต่เห็นภาพได้ ปรากฏว่าเป็นผู้ชายแต่งชุดขาว2 คน อายุประมาณ40 กว่าๆมามองดูลูก คนหนึ่งก็ถามลูกว่า เป็นอะไรไหม ลูกก็ตอบทางจิตว่าไม่เป็นอะไร ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วเขาทั้งสองก็เดินสำรวจไปรอบๆห้องที่ลูกนอนอยู่ให้แน่ใจ ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักหนึ่งเขาก็หายไป แล้วลูกก็นอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย หลังจากนั้นอีก1 เดือน ลูกนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้เวลาทำบุญลูกก็เลยอุทิศบุญแผ่เมตตาไปให้เปรตทั้งสองนั้นด้วยค่ะ ลูกคนแรกของตัวลูกเป็นผู้ชาย ได้มาเพราะหลังจากแต่งงานได้5 ปี ตอนนั้นลูกอายุ27 ปี แม่ของสามีอยากได้หลานมาก จึงไปบน ขอร่างทรง กับศาลเจ้าพ่อพัน ซึ่งเป็นทหารของร.5 เพียงเดือนเดียวลูกก็ ท้อง หลังจากคลอดได้2 เดือน ลูกชายลูกก็ร้อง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 ไม่หยุดเลย ตั้งแต่เที่ยง ถึง3 ทุ่ม ลูกก็ไม่รู้จะทำอะไร จึงจุดธูป บอกเจ้าพ่อพันว่า ลูกชายไม่รู้เป็นอะไรนะ ขอให้เจ้าพ่อเนี่ยช่วยหายหน่อยเถอะ โอ้ อมิตภะไม่น่าเชื่อเลยหายได้จริงๆ หลังจากนั้น3 เดือนแม่ของสามีก็พาตัวลูกและลูกชายไปไหว้เจ้าพ่อพัน ขณะกำลังเดินขึ้นบันได ร่างทรงก็พูดว่าแหม ลูกแค่ปวดท้อง มึงยังเรียกพ่อนะ ลูกก็งง เพราะไม่เคยบอกใครเลย เรื่องขอให้เจ้าพ่อช่วยเนี่ย ตอนคลอดลูกชายคนนี้ครรภ์เป็นพิษ ความดันสูง หมอไม่ได้รักษาตัวลูกให้แต่ยามาทาน ตัวลูกจึงป่วยเรื้อรัง พออายุได้34 ปีก็เริ่มป่วยอีกเพราะการทำงานหนัก แล้วก็ป่วยเฉียดตายมาหลายครั้งด้วยโรคไต จนครั้งหนึ่งอาการหนักมาก ต้องรีบไปโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU ลูกก็ไม่คิดอะไร คราวที่แล้วท่องนะโมพุทธะ คราวนี้ภาวนาแต่พุทโธ พุทโธอย่างเดียว คิดแต่ว่าถ้าตายก็ไปกับพระพุทธเจ้านี่แหละ พอถึงโรงพยาบาล อาจารย์หมอคนหนึ่งกลับมาจากเมืองนอก เจอกันตรงหน้าตึกพอดี อาจารย์หมอบอกเขาไม่รู้นึกยังไงวันนี้ มาโรงพยาบาลนี้ก่อนดีกว่า ปกติต้องไปที่อื่นก่อน ท่านก็เลยเข้าไปรักษาให้ไม่งั้นคงตายแน่ และหลังจากนั้นก็ต้องฟอกไตเรื่อยมาทุกอาทิตย์เลย ลูกเนี่ยเปลี่ยนไตมาแล้ว2 ครั้ง ลูกคนที่สองเป็นผู้หญิงสมัยเด็กจะดื้อมากมีเหตุผลเยอะ ต้องตีเยอะจึงหายดื้อ ลูกเลยสงสัยว่า เอ้ลูกคนนี้มันเกิดปีลิง คงเป็นลิงมาก่อนมั้ง มันซนจังเลย ปรากฏว่าพอโตขึ้น ลูกสาวคนนี้ ชอบลิงมาก สั่งสะสมแต่รูปลิง รูปปั้นลิง ตุ๊กตาลิง เต็มห้องไปหมดเลย แถมยังชอบไปเขาวังจังหวัดลพบุรีด้วย เอาละสิ แต่ที่น่าแปลกคือเด็กคนอื่นที่ไปเที่ยวที่นั่นมักจะถูกลิงแกล้งต่างๆแต่ลูกสาวไม่โดนแกล้งเลย โรงเรียนลูกสาวก็อยู่ตรงข้ามกับศาลพระการ เวลาจะไปโรงเรียนก็จะต้องเดินข้ามสะพานลอย ก็จะมีลิงมาเดินเพ่นพ่านอยู่ตามสะพานลอย แต่พวกมันก็ไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนนะ ลิงก็จะแกล้งเด็กๆเช่นแย่งไอติมบ้าง แย่งของบ้าง บางตัวก็กัดบ้าง แต่ลูกสาวจะยื่นให้เลยเพราะชอบลิงอยู่แล้ว ก็ไม่โดนลิงแกล้ง แปลกจริงๆเลยนะ ต่อมาลูกได้เข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อปี 2538 ในช่วงที่วัดกำลังสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ โดยการชักชวนของหลานชาย ที่มาเป็นอาสาสมัครแพทย์ช่วยงานวัดทุกๆอาทิตย์ แต่ก็ไม่ค่อยได้มาวัดเพราะยุ่งกับการค้าขาย จึงได้มีโอกาสมาวัดอีกครั้งเพราะมีอุบาสิกาที่วัดซึ่งเป็นพี่ของเพื่อนลูกสาว พี่ของเพื่อนลูกสาว มาจนได้สร้างเสาแก้วมหารัตนวิหารคต จึงได้กลับมาทำบุญอีกเป็นระยะระยะและก็ได้ปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัด ทำให้ลูกเข้าใจอะไรขึ้นมากเลยค่ะ และลูกอยากจะขอสร้างบารมีกับหลวงพ่อตลอดไปนะจ๊ะคะ คำถาม ทำไมสามีเรียนเก่ง แต่ไม่ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศคะ และยังต้องมารับภาระหนี้สินของครอบครัวอีกด้วย การอะไรลูกจึงต้องมารับภาระหนี้ร่วมกับสามีด้วย ทั้งที่ถ้าลูกไม่แต่งงานกับเขาลูกก็ไม่ต้องลำบาก สามีลูกตายแล้วไปไหนคะ ลูกทำบุญของพระและเสาแก้วใส่ชื่อเขา ตอนที่เขายังแข็งแรงมีชีวิตอยู่ และได้บอกเขาอนุโมทนาด้วย แต่เขาเฉยๆนะเขาจะได้รับบุญนี้หรือไม่ และช่วยเขาได้มากไหมเขามีข้อความฝากมาถึงลูกหรือเปล่าคะ สามีตั้งตายในวัยเพียง51 ปี เพราะทำกรรมอะไรมาคะ ด้วยบุญอะไรเขาจึงตายแบบหลับไปเลยโดยไม่ทรมาน ลูกชายลูก ได้มาจากการบนจากเจ้าพ่อพันธุ์หรือเปล่าคะ และเป็นลูกของเจ้าพ่อพันธุ์จริงๆหรือเปล่าคะ ที่ลูกชายร้องตอนอายุได้2 เดือนเป็นเพราะอะไร เจ้าพ่อพันธุ์ช่วยหายจริงหรือเปล่า และเจ้าพ่อรู้ได้อย่างไร เจ้าพ่อพันธุ์เป็นใครคะ ลูกสาวลูก เป็นลิงมาก่อนจริงๆหรือเปล่าคะ ลิงจักจัก ทำไมก็ชอบลิง และทำไมลิงไม่ทำร้ายเขาคะ เอาละสิ กรรมอะไรทำให้ลูกเป็นโรคไตต้องฟอกไตบ่อยๆและต้องเปลี่ยนไตถึง2 ครั้ง ลูกชายทำกรรมใดร่วมกันมากับลูกหรือเปล่าคะ จึงต้องมาสละไตให้ เขาจะได้บุญแบบไหนคะ กรรมใดทำให้ตัวลูกถูกญาติสามี ไม่ให้ไปฟอกเลือดทั้งที่เป็นเงินของเราเอง ลูกเห็นเปรตด้วยตาเนื้อหรือฝันไปคะ เขาหมายเห็นทำไมคะ ผู้ชายแต่งชุดขาว2 คน ที่มามองดูลูกคือใครคะ ทำไมถึงมาหาลูกคะ หลานชายที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูกปัจจุบันเขาเป็นหมอ พุทธันดรที่แล้วเขาทำหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม และมาจากที่ไหน ชาตินี้เขาต้องการจะเป็นหมอ รักษาพระภิกษุสามเณรและสมาชิกในวัด เขาจะสมปรารถนาไหมคะ ในอดีตเมื่อพุทธันดรก่อนตัวลูก สามีลูกชายลูกสาว ทำบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ จะได้กลับดุสิตบุรีและตามติดสร้างบารมีไปทุกชาติไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า สามีเรียนเก่งแต่ไม่ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ และต้องมารับหนี้สินของครอบครัวอีกเพราะ มีวิบากกรรมในอดีตมาตัดรอน เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตเป็นลูกชายที่พ่อแม่รักมาก แต่ก็มีนิสัยชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พ่อแม่ได้ส่งไปเรียนต่างเมืองเหมือนไปต่างประเทศในสมัยนี้ พ่อแม่ต้องยอมเป็นหนี้สิน เพื่อส่งให้ ไปเรียน แต่ว่าเมื่อเรียนจบแล้วก็ไม่มาช่วยพ่อแม่ทำงานใช้หนี้เลย พอพ่อแม่บ่นก็กลับบอกว่า ก็พ่อแม่อยากให้เขาไปเรียนต่างเมืองเองนี่ จึงทำให้พ่อแม่ชาตินั้นช้ำใจ แล้วต้องทำงานใช้หนี้ไป โดยวิบากกรรมนี้แหละจึงทำให้ชาตินี้ไม่ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วต้องมารับใช้หนี้สินของครอบครัวแทน เหมือนตัวเองเคยทำกับบิดามารดาในอดีตจ้ะ ในเวลากรรมส่งผลก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนพี่น้องสามีก็จะมีวิบากทางอ้อมคือ เมื่อถึงคราวตัวเองเดือดร้อนก็จะไม่มีใครช่วยเหลือจ้า เพราะว่าไม่ช่วยเหลือ เรื่องหนี้นี้เลย ลูกต้องมารับภาระหนี้ร่วมกับสามี ทั้งที่ถ้าไม่แต่งงานกับเขาก็ไม่ลำบาก เพราะ ในชาตินั้นตัวลูกก็เป็นแฟนของเขา ในตอนที่เขาไปเรียนต่างเมือง และก็มีส่วนช่วยเขาใช้เงิน กินเที่ยวเล่น วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ที่ปัจจุบันฐานะดีเพราะบุญลูกทั้งสองที่ร่วมทำกันมา ตอนแต่งงานแล้ว ไม่ได้ทำงานหาเลี้ยงชีพก็ได้กลับไปดูบิดามารดาของฝ่ายสามี ในชาตินั้นนะ แล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญสงเคราะห์โลกเพราะยุคนั้นไม่มีพระพุทธศาสนา สามีลูกตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมห้า ด้วยกรรมดื่มสุรา ทั้งนั้นที่ควรจะต้องไปอยู่ในมหานรกขุมห้าเลย แต่ได้มีบุญที่ลูกทำเสาแก้วและองค์พระแล้วใส่ชื่อเขา รวมทั้งบุญอื่นๆที่ลูกทำแล้วก็อุทิศให้เขาเนี่ยมาอุ้มเอาไว้จ้า นี่มาบุญเนี่ยอุ้มเอาไว้ กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก เขาได้แต่ร้องโอย แล้วก็โอย แล้วก็เชื่อเรื่องบุญบาปแล้ว อยากจะได้บุญเพิ่มขึ้นตอนนี้ แม้ตอนหยุดทันทรมานในวันพระใหญ่ เขาก็ยังร้องโอยแล้วก็
โอ้ย
นี่ขนาดหยุดทันทรมานแล้วนะ สามีตั้งตายได้วัย51 ปีเพราะ กรรมดื่มสุราและสั่งฆ่าสัตว์ทำกับแกล้ม สั่งล้มสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายเพื่อเลี้ยงแขกเหรื่อในอดีต มาส่งผลจ้า ตายแบบหลับไปโดยไม่ทรมานเพราะกรรมสั่งฆ่าสัตว์ เป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่ฆ่าเองจ้ะ สั่งเขาฆ่า ก็ไม่ต้องใช้ความพยายามมากส่วนคนฆ่าต้องใช้ความพยายามมาก ยิ่งใช้ความพยายามมากบาปมันจะมาก ถ้าไม่ดื่มสุราก็จะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่านี้จ้ะ ลูกชายลูกเป็นภูมิเทวา ที่อยู่ใกล้ๆศาลเจ้าพ่อพันธุ์ ซึ่งเป็นทหารร.5แต่ก็มีบุญเพียงแค่นี้ ซึ่งเจ้าพ่อพันธุ์ได้เป็นหัวหน้าภูมิเทวาแถวนั้น เมื่อลูกไปขอท่าน ท่านก็เลยชี้ให้ตามมาเกิด เพราะว่า หมดบุญจากตรงนั้นแล้ว ก็ไปขอท่านนี่ ท่านจะ ไปขึ้นบนสวรรค์ไม่ได้เนี่ย ก็เอาแต่แถวนั้นนะมีเยอะแยะ เขามาขอแล้วนี่ ใกล้ๆศาลอ๋อตรงนี้ไป ตอนอายุ2 เดือนก็ปวดท้องจริงๆแล้วเจ้าพ่อพันธุ์ก็ได้มาช่วยจริงโดยใช้วิชาวิทยาธร แต่การปวดท้องนี้แม้มาช่วยหรือไม่ช่วยก็หายเองได้จ้ะ ลูกสองลูก ได้เกิดเป็นลิงมาหลายชาติ จึงมีความคุ้นเคยกับลิง และก็มีธาตุของลิง เป็นเชื้อเก่า จึงชอบลิง และลิงชอบ จึงไม่ได้ทำร้าย ที่เคยเกิดเป็นลิงเพราะเป็นเศษกรรมกาเมในชาติที่เป็นผู้ชาย ที่ชอบหลอกผู้หญิงให้รัก กรรมที่ไปหลอกเขานี่แหละจ้ามาส่งผล แต่ภายหลังจากเกิดเป็นลิงก็ได้เป็นคนต่อเนื่องมาหลายชาติจนถึงชาตินี้ แต่ยังลืมไม่ลงคงไม่ลืม ไอ้ตอนเป็นลิง ก็เลยติดมาบ้างนิดหน่อย โรค เป็นโรคไต ต้องฟอกไตบ่อยๆและต้องเปลี่ยนไตถึง2 ครั้งเพราะ กรรมที่ชอบปล่อยเงินกู้ดอกโหด แล้วก็ยึดทรัพย์ลูกหนี้ที่ไม่มีจ่ายเอาไว้ขัดดอกบ้างมาส่งผลจ้า ที่เราเรียนกันมาหลายเคสแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องไตกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเลือดนี่เรื่องเงินเรื่องทอง ลูกชายก็มีกรรมร่วมกันในชาตินั้น โดย เป็นแม่ลูกกัน ได้ไปช่วยแม่เก็บดอกเบี้ยให้ เก็บดอกโหด จึงต้องสละไต แต่ก็เป็นบุญปัจจุบันที่อุทิศไตให้แม่ด้วยความกตัญญูกตเวที ใช้กรรมเก่าแล้วก็สร้างบุญใหม่ ตามทันไหมจ๊ะ บุญนี้ก็จะส่งผลให้ลูกชายในแข็งแรง และจะมีผู้มาดูแลตน แล้วก็จะไม่ตกอับด้วยจ้ะ ลูกถูกญาติสามีไม่ให้ไปฟอกเลือด ตั้งแต่เป็นเงินของลูกเองแหละเพราะ กรรมตระหนี่ของลูกในชาติอดีต ที่นอกจากจะตระหนี่ด้วยตัวเองแล้วตัวเองไม่ให้แล้ว ยังไปเสียดายเงินแทนคนอื่นที่ทำบุญด้วยมาส่งผลจ้ะ แต่มีบุญที่เคยเลี้ยงดูบิดามารดาในอดีตมาส่งผล ให้เจอหมอเชี่ยวชาญมาช่วยเอาไว้จ้ะ ลูกเห็นเปรต แล้วก็เห็นอะไรต่างๆนั้น เป็นการฝันไปด้วยท่าวิปริต อย่าไปยึดถือเป็นอารมณ์จ้ะ หลานชายจะเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกปัจจุบันเป็นหมอ พุทธันดรที่ผ่านมาก็เป็นหมอ และได้มาเป็นกองเสบียงของหมู่คณะโดยมาดูแลพระภิกษุสามเณรผู้ป่วยไข้ ผังนี้ติดตัวมาเขาก็จะสมปรารถนาที่จะได้มาดูแลภิกษุสามเณรและสมาชิกองค์กรจ้า ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติจ้า โดยพุทธันดรที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้า เคยมีพระบอกมาว่าที่มาเป็นสามีภรรยากันหรือเป็นพ่อแม่ลูกกันหรือเป็นพี่น้องกันนั้น ต้องมีบุญกรรมใกล้เคียงกันนั้นก็เป็นเรื่องจริงจ้า แต่ก็มีหลายประเภทนะ เช่น มีบุญหรือบาปร่วมกัน ทำร่วมกันบุญบาปทำร่วมกัน ทำบุญก็ทำร่วมกันบาปก็ทำร่วมกัน หรือบุญบาปใกล้เคียงกันคือต่างคนต่างทำแต่ปริมาณบุญบาปใกล้เคียงกัน หรือเคยอธิษฐานมา ขอให้ได้มาเป็นพ่อแม่ลูกเป็นพี่เป็นน้องกัน ด้วยมีจิตผูกพันกันมา จึงมาร่วมกัน ส่วนความคิดเห็นไม่เหมือนกันเพราะดวงปัญญาไม่เท่ากัน ไอ้คนที่ดวงปัญญามากกว่าก็หงุดหงิดเอ๊ะทำไมเราพูดกันนี้ไม่เข้าใจนะ ไอ้คนที่ดวงปัญญาน้อยกว่าเอ๊ะพูดยังไงไม่รู้เรื่อง <laughs> ไอ้ไม่รู้ฟังก็ไม่รู้เรื่องนี่มันก็เลยลุยกัน ให้อภัยกันได้ใจก็จะสบาย นะจ๊ะ สบายสบาย ลูกสามีลูกชายลูกสาวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง แต่นั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันเพราะทำบุญไม่สม่ำเสมอ เป็นประเภทตามอารมณ์จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.